ป่ะพี่ครับอุ้มได้เลยครับเอาไป
ไปค่ะ
ไปลูกไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปค่ะ ไปไหมเดินไหม
ลูกต้องต้องยกก้นตรงตรงจับโคนหางนี่ลองแผลนี่นะครับ
น้องมีแผล
เออครับผมโอเคไปไปหาหมอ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  ไปหาหมอไปหาหมอกัน
โอเค
ไปอันนี้จะไปทำอะไรครับ
ไปอัลตราซาวน์นะคะ
อัลตราซาวน์นะครับอ่าไป
ใช่
อุ้ยใจง่ายเว้ยไปแล้ว
ไปนอนเฉยๆนอนนวดไป
ไปไปเร็วไปเร็วไม่ต้องมองป๋า
ไปเด็กไปนอนนวดกัน
หมอสวัสดีครับ
ทำอัลตราซาวด์ตรวจสุขภาพกัน
อันนี้มาตรวจครับอันนี้เป็นการอัลตราซาวด์ก่อนผ่าตัดยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
เราจะดูตัวความแข็งแรงของตัวเนื้อตับเนื้อไตนะครับ
ครับผม
แล้วก็ดูว่าสภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามอายุไหมหรือมีเนื้องงเนื้องอกอะไรหรือเปล่า
ในในช่องท้องในภายในใช่ไหมครับอัลตราซาวด์นะครับ
ใช่ ใช่หมออัลตราซาวด์ภายใน
อัลตราซาวด์ภายในโอเคครับ
ใช่ซึ่งเราก็จะดูตัวช่องท้องอวัยวะทั้งหมดในช่องท้องเลย
ครับผม
นะครับ
อามาพี่จ๋า
ใช่พี่
พี่จ๋านอนสวยๆให้หมอเร็ว
มามาเขาเปลี่ยน
อ่า
นอนสวยๆแล้วเออโอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวหมอก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับคุณหมอ
ได้ครับ
ครับ
อ่า
นอนเฉยๆไม่เจ็บเลย
อ่ะพ่อ
ได้ครับ นอน
เย็นๆหน่อยนะ
แค่
เย็นๆโอเคครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้โห เก่งมากเลย
หนักไหมครับ
เดี๋ยวหมอติดไฟนะ
อ่าครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม อ่า อันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวหมอจะทำเอ็กโคนะคะเอ็กโคหัวใจเนาะ
เอ็กโคหัวใจ ตรวจตรวจหัวใจเตรียมตัวผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูทำสีหน้า ดูทำสีหน้าทำไมงงงมึนๆ
ไม่เจ็บเลยลูกไม่เจ็บเลย
ใช่โอเคนะเดี๋ยวป๋าฝากหมอไว้ลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมานะโอเคนะตึ้งตุ้งไปนะคะอ่าหลับไปค่ะโอเคเก่งมาก มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอคุณหมอสรุปผลและส่งให้คุณหมอกนกพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณพ่อนั่งรอชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับไปแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรออ่ะไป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 เอาสายจูงใส่ปากเขาได้เลยครับ อ่ะอ่ะไปไปกลับกันกลับกันกลับกันไปเลยไปไปไปกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วไปเอาไปสิจะกลับก็ยังอ่ะ จะกลับบ้านก็มาเลยรีบตามมา ยังแข็งแรงยังแข็งแรง เดินชมโรงพยาบาลเหรอไปลงลิฟต์นะลูก ไปลงลิฟต์ไปรอหน้าลิฟต์เลยไป ไปรอหน้าลิฟต์เลยหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์อ่ะเออไป เออลงลิฟต์นะนี่ลิฟต์นะ อ่ะไปรอหน้าลิฟต์เลยรอหน้าลิฟต์เลยรู้ด้วยนะว่าทางลงลิฟต์อยู่ไหน ไม่ อ่ะรอลิฟต์รอลิฟต์รอลิฟต์ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดู
ได้ รอแป๊บนึงนะ